คนคนคนกินได้ก็กิน กินบ่ได้ก็ต้องกินเท่านั้นละจบ
ข้าว
อืม
โอเค
เมนู
เมนูเขาเอ่ยยังวะ
ลาบ เรียบ
ลาบสุกลาบสุก
ครับ
เรียบ
เมนูวันนี้ครับน่ากินไหมครับวันนี้
วันนี้คือแลบนะครับ ไม่ใช่ลาบนะครับ แลบ เรียบไอ้จอบบอกว่าเรียบครับเรียบปะจอบ
ระวังเด้อ มันหุยเด้
ไปปรุงไปปรุงขนาดนี้ต้องกินเขาจบ
หุยอะ ไปดูตะกรรมเด้อ
อืมคนมาอะไรวะเลยวะ
มนุษย์จะเอาก็ได้
เมฆมันคนมาอะไรเมฆ
อืม
สอนมันอ่อนยังนี่นะเมฆพยายามสุดเลยโอ้ยายเถอะ
นี่
บอดอกบอดอก
ไปกินไปกินอยู่สูตรปะไปกินอยู่ไหน
เออ ที่สูตรพุ่นละ
ครับครับ
โอ้ยอาเทรถเอินสมไม้สมตอนนั่นอุ้มนะ
อืม
เมื่อวานอาเตียวเพิ่นใส่ออมอยู่
อืมคุณจะเจอลูกเต่าปะ
อืม
อืม